สำหรับ bias วันนี้นะคะคือ long ค่ะ เพราะใน 15 นาทีถ้าเราดูกราฟนะคะ ก็จะเห็นว่าตัว London High ถูก take ไปก่อนตลาดจะเปิดแล้ว leave fair value gap ไปให้เราค่ะ แปลว่าหลังตลาดเปิด ราคาน่าจะส่งออกจาก fair value gap ค่ะ แต่สำหรับเทรดแรกก็ยังไป short อยู่นะคะ เพราะว่าเขาออก
Order filled.
ลงมาใต้แท่งสีเขียวนะคะ แต่เราก็ออกทัน เพราะว่ามันอยู่ใน fair value gap ก็เลยเลื่อน
Stop filled.
stop loss เร็วค่ะ พอแท่งดำนี้เบรกดำก่อนหน้านี้นะคะ เราก็เลยเลื่อนตัวเส้น CISD ลงมานะคะ แปลว่าถ้าราคาเปิดเหนือหรือไป เหนือเส้น
Order filled.
CISD เราก็จะเป็นฝั่ง long แล้วค่ะ
Stop filled.
แต่ด้วยจุดอ่อนของ B นะคะ ก็ออกเร็วไปอีก ทั้งที่ 1 bias ก็ long 2 ตรง pre market high เป็น triple เลยเห็นไหมคะว่าเป็น equal high แบบ 3 จุดเลย ซึ่งเป็น liquidity ที่ดีมากค่ะ จะเห็นว่าราคาลงมาแตะที่ตัว CISD ซึ่งเป็น entry ที่ดีมากนะคะ จริงๆ ควรจะ set limit order ตรงเส้น CISD เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าราคาพุ่งไปด้านบนแต่ B ยังไม่เข้าทันที เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีข่าวออกมาตอน 8:45 Red Folder New B ก็เลยไม่กล้าเข้าช่วง 5 นาทีก่อนจะถึงข่าวนะคะ เพราะไม่รู้ว่ากลัวราคาจะ
Order canceled. Order filled.
ลงมาแตะที่ stop loss เราหรือเปล่านะคะ ก็เลยเข้าตรงที่เห็นค่ะ ที่ราคาเบรกด้านบนนะคะ ก็เห็นว่าราคาเขาไปต่อแล้วเราก็ปรับ stop loss ตามค่ะ